บริเวณนี้นะครับคือบริเวณปากซิปนะครับ ให้ใช้ดินสอหรือไม้นะครับ วางลงในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ใช้ก้อนหินนะครับตอก บริเวณปลายดินสอนะครับ ถ้ามีคีมนะครับ ให้ใช้คีมบีบบริเวณปากซิปนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ สำหรับวิธีการแก้ปัญหาซิปแตกก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ